สวัสดีครับ คลิปนี้มาเปลี่ยนโซ่เลื่อยยนต์นะครับ เปลี่ยนใหม่เลย ไขน็อตด้านข้างออก 2 ตัวนะครับ ดึงกาดครอบออกนะครับ จากนั้นคลายน็อตตึงโซ่ให้โซ่หย่อนนะครับ แล้วก็ปลดโซ่ออกจากด้านปลายนะครับ จำไว้นะครับว่าโซ่เราอยู่ลักษณะไหนก่อนจะถอดถ่ายรูปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวลืมนะว่าฟันโซ่มันวิ่งไปทางไหนนะครับจำให้ดีข้างบนข้างล่างนะครับ มันจะมีฝั่งที่มีคมอันใหญ่กับอันเล็กประมาณนี้นะครับ อย่าใส่สลับทางนะครับ จากนั้นเอาโซ่เส้นใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งโซ่ให้ตึง ใส่ กาดครอบกลับเข้าที่นะครับ ล็อกน็อตให้แน่นนะครับ ปรับระยะโซ่อีกครั้งหนึ่งให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็สตาร์ท ขั้นตอนการเปลี่ยนโซ่เส้นใหม่ก็ง่ายๆเท่านี้นะครับ ตัดแรกๆหลังจากเปลี่ยนใหม่โซ่อาจจะยืดเร็วหย่อนเร็วนะครับ อาจจะต้องปรับตึงโซ่สักพักหนึ่งนะครับ ปรับตึงบ่อยๆหน่อยในช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าที่แล้วก็จะตัดได้ยาวๆนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกเปลี่ยน ให้ทำการ ลับคมก็ได้นะครับ ใช้ตะไบลับคม เดี๋ยวลองดูวิธีการลับคมดูอีกทีนะครับ แต่ถ้าใครสะดวกเปลี่ยนก็เปลี่ยนเส้นใหม่ตามขั้นตอนง่ายๆประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ